สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้เรายังอยู่ในสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตต่ำกันอยู่นะคะโอเคหากเพื่อนๆรู้แล้วว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนๆตกอยู่ในสภาวะที่มีความดันโลหิตต่ำนะคะก็คืออ่ามีอาการเวียนหัวหน้ามืดจะเป็นลมใจสั่นหายใจสั้นแล้วก็ถี่นะคะนั่นคืออาการเบื้องต้นของคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะความดันโลหิตต่ำตามคลิปที่พี่เจี๊ยบได้กล่าวมาแล้วนั้นเนาะแล้วเราจะทำยังไงให้เราดีขึ้นหรือว่า ฟื้นตัวขึ้นมาจากสภาวะความดันโลหิตต่ำได้ด้วยตัวเราเองง่ายๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถปฐมพยาบาลตัวเพื่อนๆเองได้ง่ายๆจากสภาวะความดันโลหิตต่ำได้ดังนี้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆดื่มน้ำมากๆนะคะก็ถ้าจะให้ดีก็ควรเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำน้ำที่อ่า มีอุณหภูมิเย็นหน่อยนะคะแล้วก็สองก็คือต้องหยุดกิจกรรมที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่เช่นถ้าเพื่อนๆกำลังออกกำลังกายอยู่เพื่อนๆก็ต้องหยุดพักทันทีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยืนอยู่ในที่กลางแจ้งนานๆอย่างเงี้ยตอนนั้นกำลังยืนอยู่ก็ต้องรีบพาตัวเองหลบเข้าไปในที่ร่มนะคะต่อมาก็คือให้ทำการ นั่งพักหรือว่านอนพักนะคะเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ หากเพื่อนๆได้ทำทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เจี๊ยบบอกมาแล้วเนี่ยก็คือการดื่มน้ำก็ดื่มแล้วพี่เจี๊ยบหยุดกิจกรรมก็หยุดแล้ว นั่งพักนอนพักแล้วก็ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยเป็นหนักกว่าเดิมหนูควรทำยังไงดีคะ พี่เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะว่าให้เพื่อนๆรีบพารีบรีบไปพบแพทย์นะคะให้คนที่อยู่ใกล้เคียงญาติพี่น้องก็ได้พาเราไปพบแพทย์อย่าไปเองนะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางนะคะอ่าเพราะว่าถ้าเราไม่รีบไปพบแพทย์เราอาจจะเข้าสู่สภาวะช็อกได้นะคะก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์พบแพทย์นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้พี่เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันกับพี่เจี๊ยบได้ในคลิปคลิปหน้ากับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตต่ำกันนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า